เอาละครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Cap GamerZ เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คอนเทนต์ อี พี สองอะปรบมือปรบมือ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือ เล่นปืน SMG แค่กระบอกเดียวทั้งเกม น่า มาดูว่า จะรอดหรือจะร่วงนะ ปืน SMG นะปืนอะไรก็ได้นะกระบอกเดียวเท่านั้น เอาปืนอะไรดีอะทุกคน ทุกคนผมจะเล่นปืนอะไรดี โอเคยังอัดอยู่ นึกว่ายังไม่ได้อัด มา ปืนเดียวทั้งเกมอย่างนั้นหรือ ปืนอะไรดีอะ เอ็ม พี ไฟว์ ไหม หรือ ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี เออ ไม่สองปืนนะทุกคน ถ้าเจอผมก็จะเลือกเอา แต่ก็ต้องดูด้วยว่าจะเจอปืนอะไร ไม่เกี่ยวนะทุกคนผมเก็บ ผมเก็บแต่ไอ้นี่นะ เก็บแต่ของแต่งปืนเก็บแต่ยานะครับ นี่เปิดให้ดูเลย ต้องเป็นปืน SMG เท่านั้น ทิ้งอะ ไม่ใช่ภารกิจของเรา ภารกิจของเราคือปืน SMG เท่านั้น เมื่อไหร่จะเจอวะเนี่ยคนดูกูว่ากูตายก่อนไหมเนี่ย เก็บอะไรมาเนี่ย ก็บอกแล้วไงว่าจะเล่นปืน SMG กูต้องเข้าไปตั้งค่าใหม่วะ นั่นไงข้างหน้ามีคน ยังไม่เจอปืนชาร์จเลย โอเคเอาอันนี้ไปก่อนละกัน เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ็ม พี สี่สิบ อ๋อ ยู ซี เออ ยู ซี มั้ย ไม่อะทุกคน เดี๋ยวก็เอาติดตัวไปหน่อยแล้วกัน ดีกว่าไม่มีปืนใช้นะ มันชอบแบบ ไอ้นี่มากเลยว่ะ นี่โอเค นี่นะทุกคน ผมจะเล่น เอ็ม พี ไฟว์ นะ ทั้งเกมไปเลย จัดไป คือว่าผมต้องไปตั้งค่าไอ้นี้แล้วมั้งเนี่ย มันชอบเก็บของมาอัตโนมัติ โอเค ตอนนี้เวลสามไปแล้ว โอเค ทีนี้ก็ไปยิงคนกันเลยฮะ อืม มึงว่าไปทางนู้นดีกว่า หรือไปทางนี้ดี เอาสกิลมิชามาแต่ไม่มีรถดีๆให้ขับเลยฮะ อืม ตอนนี้คนฟาร์มไปละ โอ้ ของแต่งปืนอะไรยังไม่มีเลยนี่หว่า ไม่เป็นไรอะ ระดับนี้ไม่ต้องพึ่งของแต่ง นี่วิ่งมากลางวงเลยอะ ยังไม่เจอคนเลย เออ ผมอยากจะถามครับ ทำไมแบบ ไอ้ปืนที่ไม่จำเป็นนี่เก็บไว้ให้ผมยังเลยฮะ ไอ้ยูซี่นี่ไม่เกี่ยวนะ เก็บมาประดับเฉยๆ จริงๆมันก็ เอส เอ็ม จี เหมือนกันนั่นแหละ คนไปไหนหมดวะนั่นไงเจอละ อื้อหือ เกือบตายแล้วนะ เข้าหัวไปก็เจ็บอยู่ ผมว่าคงจะสะดุ้งเลยอะเมื่อกี้ โดนมาละ เอามาทำไม เปิดโดนดูก็รู้ โดนใหญ่มาพอดีจะได้เห็นทั่วถึง เอา โธ่เอ้ย หายไวจังวะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย มีรถมา แจ๋วดิวัยรุ่น อุ้ย ไอ้นี่ตึง มาเล่นปืนกระบอกเดียวแล้วเจอตึงๆอย่างนี้ เอาไงดีคุณดู ผมควรถอยไหม ใช่ฮะ ควรถอย ถอยมาตั้งหลักกันแป๊บนึง ผมว่ามันเหลี่ยมเยอะนะ มันพยายามจะอ้อมมาเอาผมให้ได้เลย ดูทรงแล้วนะ แต่ขอบอกนะยากครับ แค่นั้นนะ ยากหน่อยนะพ่อนุ่ม พ่อนุ่มสักทอง ยิงกับใครนั่นน่ะ สงสัยต้องไปแจมฮะ นั่นไง ใช่มันไหมอะ ใช่ตัวเมื่อกี้ปะ เนี่ยมันขับรถวนอยู่แถวเนี้ย แล้วผมจะไปไหนได้วะเนี่ย วนไปวนมา ไม่รู้ฉันจะวนทำไม ยากอยู่นะสำหรับการที่เราไม่ได้เล่นปืน เอ อาร์ ไม่มีปืน เอ อาร์ อย่างนี้ เปิดใครเขาคงจะตายนะฮะ นี่ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ต้องได้แล้วมั้งช็อตเนี้ย โอเค มาดิ ปืน SMG ทั้งเกมบวกรถ นี้ก็ชิลดิฮะ ขอรถนะจ๊ะพ่อหนุ่ม ใช้รถช่วยในการทำ damage กับศัตรู ตายครับ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมค่อยเอาปืนออกนะ แป๊บนึง เก็บของก่อน โอเค แป๊บนึง ตอนนี้ของเต็ม ของของฟูจัด ไม่มีใครนะ โอเค เคลียร์ เฮ้ย ใคร ใครสะกิด ใครสะกิดพี่ ระวังขิดนะ แค่นั้นแหละไอ้น้อง มาดูกันว่า จะได้ที่หนึ่งหรือไม่ ตอนนี้เหลือสี่คนสุดท้ายและท้ายสุด ยังไง ยังไง วงมานะ เฮ้อ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรยาก ยิงไปยิงมากระสุนก็จะหมดเว้ย อยู่ไหนกันเนี่ย อีกสามตัวสุดท้าย ว่ามันต้องแคมป์อยู่แน่เลยอะ รถจะติดสิ จะไปแลกโดรนก็ไม่ได้ มันไม่มีที่ให้แลก โอเค เหลือสองตัวสุดท้าย ที่หนึ่งมาคนดูที่หนึ่งมา แม่พี่พี่เกก็จะล่อผมอย่างเดียวเลยนะ ขับรถป่วนไปงั้นแหละ มา <laughs> เอาไม่ตาย ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะสำหรับคอนเทนต์ของเรานะฮะ โอเคครับงั้นก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณดู บ๊ายบาย